กัดแล้วครับ ตัวเล็กนะครับ โอ้โห ตัวเล็กมาก ตัวเล็กนิดเดียวเองครับนะครับ น่าจะเท่าเหยื่อเลยแหละกัดไปอมมิดเลยเป็นกบยางแก้คันนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับตัวเล็กมาก ก็ตัวนี้ผมปล่อยมันนะครับ นะครับ ก็วันนี้ได้ปลาไม่เยอะนะครับแล้วก็มันตัวเดียวไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ถ้าได้หลายตัวก็จะเก็บทำอาหารอยู่ครับ อ่ะตัวนี้ปล่อยไปแล้วกันตัวมันเล็กมาก โอเคครับ กบยางแก้คันนะครับผมปลาช่อนเนี่ยเหมาะมากคิดดูขนาดตัวเล็กๆนะครับนี่ยังอมมิดเลยนะครับมิดเดียวเลย สุดยอดมากครับ ปลาช่อนนะครับกบยางแก้คันเหมาะมาก